เอานะครับผมสวัสดีคนเลยนะครับอยู่กับผมจ่องชามวันนี้เรามาเล่น Minecraft มินิเกมบุกบ้านกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งครั้งนี้นะครับเราไม่ได้มาแบบบุกบ้านธรรมดาเว้ยครั้งนี้เราจะบุกบ้านแล้วแบบมีแน่มี
<laughs> บุกบ้านอีกแล้วเหรอ เออ
mod One Piece มาเสริมด้วย
เฮ้ย
ซึ่งแน่นอนนะว่าครั้งนี้เราจะเป็นพวกแบบว่าพวกลูกกระจอกนะครับหรือว่าทหารมารินโง่ๆกากๆธรรมดานะครับซึ่งบุกบ้านครั้งนี้
เหรอ
คนที่เราต้องบุกนะครับผมก็คือลูฟี่เนี่ย
โคตรเหี้ย
นะครับ
เนี่ย
เลย
ลูฟี่จะเป็นคนกันบ้านเอง
เข้าบ้าน
นะครับผมโอเคครับผม
เออ
ซึ่งแป๊บนึงขอแนะนำก่อนซึ่งคนที่รับบทเป็นลูฟี่คือกูเองนะครับ
ก็ซึ่ง
Krapow นะฮะหน้าตาดีเหมือนลูฟี่นะครับตามนั้นแค่นั้นแหละ
Holy shit เดี๋ยวก่อนลูฟี่หน้าตาดีกันเหรอมึงพูดผิด
ถุย
ใช่ครับหน้าตาดี
พูดใหม่
<laughs> หน้าตาดีเป็นผมเลยนะ
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มกันนะครับใน3 2 1ทุกคนเก็บหมดศูนย์เลยครับ
ครับผม
โอเค
ครับจี
นี่ game mode ศูนย์ละโอเค
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะผมปรับเดี๋ยวค่อยไปกินกัน
เกมโมศูนย์ที่ศูนย์ด้วย
เฮ้ยครั้งนี้เราจะแบบไฮเทคกันนะเว้ยดู นี่พี่ดู
อะไรวะ
ลืม spawn set
นี่ อุ้ย เอ้ยเนี่ยโอ้ยมีสะพานเฮ้ยครั้งนี้มีสะพาน
เดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน
โอเคพี่ยิงเลยพี่ยิงเลย
จะเอาบอจะเอาบอ
1 2 3เออว่ะมีผลปีศาจซ่อนอยู่ในบ้านหนึ่งผลนะครับผมในเมืองเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ครับคือใน
เออแล้ว ต้องเราพวกเรากินอะไรกันวะ
ฮะ
เออ
พวกเราไม่มีอะไรกินครับ
จำ
เฮ้ยกูลอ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 ย
กินก็ตาย ขาดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเบิร์ดลอยเบิร์ดลอย
โอ้ยผมก็ลอย
กูก็ลอยตอนนี้
โอ้โห
เฮ้ยจะลอยเข้าบ้านกันเลยเหรอ
ดูในบ้านดิดูในบ้านดิในบ้านเต็มเลยอะ
โอ้ไม่คนไม่ชับแหลกอ่ะโดน bandit ค่ะ
โอ้โหในบ้านเต็มเลยอุ้ย
ทำอะไรโอ้ยเรียบร้อยหนึ่งนัด ฮัลโหลอ๋อเดี๋ยวมันใช้อะไรยิงวะ
อ๋อ skeleton
โอ้ยตกโอ้โห
ไปไป go go
เดี๋ยว ไป
โอ้ยอ๋อโดน skeleton ยิงกูรู้แล้ว
โอ้ยโคตรแรงเลยโอ้โห
เฮ้ยเราว่าเราไปเป็นแบบนี้ดีกว่าไปเป็น
ไปกันเป็นกลุ่ม
ไปเลยพี่
formation ดีกว่า
ไปกันเป็นกลุ่ม
เออ
โอ้ยเดี๋ยว
เออโอ้ยแบบ
โจรสลัดมันจะมาฆ่าเจ้าของบ้านว่ะ
โอ้ยดิ โจรสลัดตีแรงจริงโจรสลัดตีแรงจริงเจ้าของบ้านอยู่แต่ข้างบนดิ
อยู่แต่ข้างบนอยู่แล้วอยู่แต่ข้างบนเนี่ย
อยากได้อาหารกินจังเลยตอนนี้
ไม่ได้ออกไปไหนเลย โอ้ยโจรสลัดออกไปแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยโจรสลัดเขาโหดอ่ะ
โอ้ย
เหี้ยยิงจากด้าน
อะ
โหดจริงอ่ะโหดมากอ่ะ
หลัง
ใช่ป่ะ
โหดจริงโหดจริงต้อง
อ๋อเลยครับดูเหมือนว่า
ตีมันตกสะพานตีมันตกสะพาน
อืม เอ้ย
ตอนนี้คนเฝ้าบ้านจะชนะใสๆนะครับผมลูฟี่นะฮะชนะแบบ easy easy นะครั้บ
โอ ย
บอกเลย
คนพ่อบ้าน หรือคนพ่อบ้านไม่มีโอกาสชนะไม่ใช่เหรอครับ
โหดมาก
อะไรนะ
คนพ่อบ้านไม่มีโอกาสชนะไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอก
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอ๋อเชี่ย
เฮ้ยตก
เหี้ย
แค่สู้กับ bandit ยังสู้ไม่ได้เลยนะภาษาอะไรจะมาสู้กับลูฟี่ฮะ
เออโอ้ยโคตรโหด
ว้าว
จะมาสู้กับลูฟี่เหรอ
เออ
เร็วไปล้านปี
เอ้ย
เจ้าลูกสมุนจัดการมันซะ
โอ้โอ้ยเอ้ยผมแบนเดดโดนลอยหมดแล้ว
ฮึ ฮึ ฮึฮึ
คือตอนนี้ผมกินผลโกมุโกมุอยู่นะ
ฮึ ฮึ ฮึโดนสเลใบชังเคิลเนี่ยนะ
ช้างเคลื่อนมันโหดนะเว้ยพี่
เรียบร้อย
ขอ
อย่าดูถูกมัน
โอเค
ลองหมัดโกมุโกมุดิ โกมุก่อน โกมุโกมุโน ไอเชียน
ไปยิง
ยังยืดคือมัน
ยิง ยิงยิง
จ้อยๆว่ะ
ยิงยิงโอ้ยโอ้โห
อะไรยืดๆขึ้นมาวันนั้น
ใช่
โกมุโกมุโนไง
โกมุโกมุโกอะ
โกมุโกมุโนครับ นี่ครับอันนี้คือเกียร์สองนะครับผม
จะตายอยู่แล้ว
ลอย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 แล้วลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
เกียร์สอง เวลาเราใช้เราจะมีค่าสถานะ แล้วพอใช้เสร็จก็จะไอ้นี่นะฮะ
โอ้ย
ติดสถานะ slow กับดาบหัก
เฮ้ยผมอยากลอยบ้างว่ะลอยแล้วมันชีวิต happy มากเลย
เราทุบบล็อกของ
ไป
เราทุบบล็อกได้ไหมของ
อย่า
ลอง
บ้านอะไรพวก
ลอยเลย
ท่าต่อไป
นี้ได้ไหม
ท่าต่อไปคืออะไรอุ้ยกูระเบิดบ้านตัวเองทำไมเนี่ย
อย่าลอยเลย
เฮ้ยเอาหนึ่งเฮ้ยผม
เราทุบบล็อกของบ้านได้ไหม
โอ้ยอย่าเพิ่ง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 ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง ไปไหนครับ
เออ
เฮ้ยสวัสดีจ้ะโอ้ย
ไล่ยิง skeleton ในบ้านก่อน
อย่ามายุ่ง
โอ้ย
อย่ามายุ่ง
โอ้ย คิดจะมาแย่งกับลูฟี่เหรอม่อนฮะ ม่อนม่อน
โอ้ยโอ้ย
แบนเดดลุมตีโอ้ย skeleton ยิงม่อน
ชิบหายกูลอยแล้ว
โอ้ยไป
นี่ไง
เออ เวรกรรม
เขาตีกันแล้ว
มันแรงวะ
เรายังอยู่นอกบ้านอยู่เลย ไล่เคลียร์มอนอยู่
เดี๋ยว โกมุกุมโน
แล้วโอเคโอ้ย
เอ้ยนี่เนียนเนียนเนียน เนียนเหรอพี่เบิร์ดเนียนเหรอพี่เบิร์ดเนียนเหรอ
โอ้ย
เออ
พี่เบิร์ดโกมุกุมโน
เออ
นี่
เดี๋ยวต้องยิงจากข้างบนแล้วมั้งไอ้เหี้ย
โกบุโกะไอ
นี่
ลูฟี่นี่ยิงปืนไม่เข้าปะ
เข้าเลยครับเข้า
เข้าพี่เข้า
เข้าเหรอ
เออครั้งนี้เข้าครั้งนี้เข้า
ใช่ครับ
ไม่สมจริงเลย
เฮ้ยผมคือสิ่งที่ผมอยากจะนั่นน่ะผมอยากจะหาผลปีศาจก่อนปะ
อ๋ออยากหาผลวิซ่าในบ้านก่อนใช่ไหม ผลที่พี่เอาไปใส่คือผล
ใช่
slow นะของฟอกกี้
ความสามารถ
โอ้
ความสามารถคือ
มันตีแรงยังวะ
ความสามารถคือ
slow
slow ทำให้ศัตรูช้าลง สิ่งที่แตะกำหนดเวลาได้อะไรประมาณนี้
เออแค่นั้นแหละ ใช่ใช่ทำให้ศัตรูช้าลงแค่นั้นแหละ
อืม
โอ้ไม่เป็นไรหรอกถือว่าดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะ bandit นี่มันเป็น spawner หรือไงมาเรื่อยเลย
ใช่ใช่ หมดเลยพี่มีกันหมดมีกันหมดเอ้ย
มันมีเยอะพี่
bandit เขาโหดเอ้ย
โอ้โหผมหมวกพังอ่ะผมหมวกพังเลยป่ะ เอาไม่เชื่อ
ผมยังเหลือท่าไม่ตายอีกนะท่าไม่ตายของลูฟี่ท่าสุดท้ายไม่รู้คือ
เกียร์สี่
อืม
เกียร์สี่
เยียสี่จริงอ่ะ
เออเกียร์สี่ทำอะไรวะ
เกียร์สี่จริง กระโดดลอยบิน
โอ้ย เอีย
บินลอยฟ้าได้ทำอะไรก็ได้ตีแรงมาก
ก็ตายเลยเหรอวะ
ตกพี่ตก
เดี๋ยว เอาเมื่อกี้พี่ทูตายได้ไง
ล่วง
หนูขอ
โอ้
ล่วง
เมื่อกี้ผมใช้เกียร์สี่มา
โอ้ยพี่เฟิร์สแม่งโคตรเยอะเลยอะ
อะไรพี่เฟิร์สอะไรพี่เฟิร์สโอ้ย
พี่เฟิร์สโคตรเยอะ
ไม่พวกนี้
นั่นดิ
แม่งเยอะมาก
แม่งเอ้ยโคตรเยอะเลย
เราทุบบ้านได้ปะวะ
เผลอระเบิดบ้านตัวเอง
ทุบบ้านได้ปะวะ
มา
อุ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้ห้ามทุบเอาทุบเลยนอกจากบ้านอุ้ย
อุ้ ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยโคตรเยอะเลย
โอเคงั้นกูไม่
อุ้ย
บอกเลย
ทุบก็ได้
ไปเงาไป
ว่าไม่ได้เด็ก
แล้วมันตีแรงมากอ่ะ
อุ้ยโอ้โห ไอ้เฟิร์สอุ้ยอย่ายิงผมดิ
Come on come on
เอ้ยเอ้ย
come on เขาได้บวกได้ได้
โอเค
เออ
หมด
เออเออเออ
ได้หมดเดี๋ยวจะสดชื่นนะเจ๊
เออเออเออ เออ
เฮ้ยใครมันอยู่รอบบ้านทางนู้นวะ
ฉันเอง
ใครวะโอ้ยยิงโดนด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ใครยิงวะใครวะ
โอ้โหมันเราสไน
เออ
เฮียกระสุนหมด
ยิงระยะไกลอะ เรียกกระพลซุ่มยิง
ไปขอโทษ
ไอ้เฮียไปตีกันเองตาย กระสุนหมดอะทำไงดี
อัตคอมตี
กระสุนหมดกระสุนหมด
นี่ครับ
อุ้ย
ขอกระสุนเพิ่มได้ป่ะกระสุนหมด
หมัดยางยืดปิ้ว
อุ้ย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 
หมัดยางหมัดยางยืดปิ้วไม่โดนครับ
ขอกระสุนได้ไหมกระสุนหมดแล้ว
หมัดยางยืดปิ้ว
อุ้ย เอาไปซ่อนไม่ไหนวะเอาไปซ่อนไม่ไหนวะ
แมลงวะมอน พี่ซอนไม่บอกเนี่ย
ใช้ใต้ดินป่ะใช้ใต้ดินป่ะ
แต่ผม ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะแล้วกูจะบอกเราไปวะเนี่ย
โอเค
หมัดยางยืด
กระสุนกูหมด
หมัด
สองสแต็กแม่งเกลี้ยงเลย
ยาง ยืด
ยืดยืดอุ้ย
ยืด
โอ้โห
มัวแต่โฟกัสแต่ตัวข้างนอกกู
เฮ้ย bandit เพียบ bandit เพียบ
อ๋อ
หมัดยางยืด
โอ้โหหลบได้
เกลียดท่าเนี่ย อืม
สะใจมากเรามีความสุขมากใครอยู่ใต้บ้านนะพี่เฟิร์สเหรอ
โอเค
เดโดดูกล้องอะไรกันเอ่ย
โอเคโอเค
ใครวะ
ดูกล้องอะไรกัน ทำอะไรอยู่ใต้บ้านก็ผมเนี่ย
เนี่ย
หมัดยางยืด
เฮ้ยเฮ้ย
เรา
เย้
กำลังทำไอ้นี่อยู่ทำฟาร์มอยู่
เฟิร์สพี่เฟิร์สเฟิร์ส ผมชุดพังผมขอใส่ชุดได้ป่ะ
หมัดยางยืดปิ้ว
พี่เฟิร์สชุดพังใส่ชุดนะ
เสกเลยเสกเลย
เอาเลยครับ
อ้าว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 
อยู่ใต้บ้านเยอะๆนี่ไง
ไงทำไงฮะ อุ้ยหืมเกียร์สี่
เกียร์สามเกียร์สามอุ้ยอุ้ย
กะเพรากะเพรา
เกียร์สามอ๋อ
อุ้ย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 โอ้ย
เฮ้ยพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
โอ้ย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 อ้าโอ้ยโอ้ย
พี่เฟิร์ส เฟิร์ส
ว่า
เออตาย
เรียบร้อยไปหนึ่งที
ตีแรงมากโอ้ยแล้วมันเกิดใต้บ้านเลย
เป็นกรรมแล้วอย่างลืมเซตลืมเซต
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเกิดใต้บ้านทั้งนั้นอะบันไดทางไหนวะ
กำ
เออแต่ว่าผลพลังผลพิศาจหายไม่ใช่เหรอ
เออหายนะ
ใช่
กำ
หาเสกใหม่พี่เสกใหม่ของพี่เสกใหม่เลย
เอ้ย พี่ทู ได้เดี๋ยว
โอ้
พี่เฟิร์สอะไรพี่เฟิร์สโอ้ยเออ
ไอ้เหี้ย
พี่ตูพี่ตูอ้าวพี่ตู
โอ้ยอีกนิดเดียว
หูท้าย
อะไรวะเนี่ย
ชิบหายมึงจะสโลกูทำไม ไอ้เหี้ยบอล
พี่ โดนสโลกี่วิอ่ะ อุ้ยผมเกือบตายว่ะ
สโลกี่วิวะ
ผมเกือบตายอ่ะผมเกือบตายอ่ะ
5 วิละเหลือ5 วิ
มึงจะส
เกือบ
3
โลใส่กูทำไม
ตายอ่ะ
2 1
เอ้ยผมเดี๋ยวผมกินอาหารให้ทุกคนนะ
โอเคขอบคุณครับ
แอปเปิล
แป๊บนึงกำลังไอ้นี่อยู่ game mode หนึ่งโอเคมาละ
ใช่เหรอ
ใช่ครับผมโอเคหาย
ใช่เหรอ
game mode หนึ่งเลยครับเชี่ยมอนแม่งได้ผลว่ะอย่าโดนแล้วทำไมท่ามันอลังจังวะ เออก็น่ากลัวครับม่อนตอนนี้ ศัตรูตัวฉกาจนะผล slow นี่มันชนะลูฟี่เนี่ยการแข่งขันเนี่ย
ใช่เหรอ
สุดท้ายก็แพ้นะ
สุดท้ายก็แพ้อยู่ดี
ฟ็อกซี่ก็แพ้
แต่ฟ็อกซี่มันเกลียน
เออ
สายเกรียนนะสายเกรียน
โอ้ย ผมตายออกมาผลใหม่นะไม่เกี่ยว
โอ้โห เดี๋ยวพี่โทจะหมัดยางยืดพี่โท
ผมเตรียมผลไว้เต็มเลยดีกว่าเอ้ย
หมัดยางยืดมันไม่ถึงวะ
ไม่โดน <laughs> อยู่ไหนวะ
ไม่ถึง เดี๋ยวผมไปใช้เกียร์สองบ้างนะครับใช้เกียร์สองไปตีม่อนนะฮะ
ไหนไหน
เอาละ
ไปตีพี่ทูดีไหมหมัดยางยืด
หลบได้อยู่
ใคร อุ้ยใครยิงวะ
เกียร์สองอย่า อย่า โอ้
ไอ้ชังเคิล
โอ้ย น้ำพังนี้ โอ้
ไม่ตายในกระเพราก็ตายในชังเคิลนี่แหละ
เฮ้ย โอ้ยชิบหายแล้ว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 พี่สนะ
หมดเหรอ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
โอ้ไอ้สเกลตัวหานี่แม่ง
ไอ้ นี่ไงเฮ้ยถอยโดนล้วงโอ้ย
ตีโคตรแรง
slow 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 slow
โอ้เออเออไอ้ลาก่อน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 
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผลมันไปไหนวะ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว เฮ้ย
ใครมันมาแอมแปะวะ
อะไร
มีคนม่อนคุณไปกี่อัน
ผมขุดไปอันหนึ่งแต่ว่ามันหายมันโดนระเบิดไงมีคนระเบิด
อ๋อ
อ๋อโดนระเบิดโอ้ยพี่เฟิร์ส
ไอ้เหี้ย
แอมแปะพี่เฟิร์สแอมแปะนี่ไง
อุตส่าห์เนียน
เอ้ยผมได้เอ้ยพี่ผมได้
แอมแป๊กคืออะไร
obsidian กับนั่นมาแล้วนะไอของที่หายากสุดกับนั่นน่ะกับไอ บล็อก diamond มาอันหนึ่ง
เหลือเพชรใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเพชรสามอันเดี๋ยวเพชรสามอันเดี๋ยวเพชรสามอัน
เดี๋ยว สรุป โอเคเหลือ3อันนะโอเคจะได้วางถูก
ไม่กลัวละ
อ่ะ
ลุย
ไปไปไป
อุตส่าห์เนียนแล้ว
เนียนมากเมื่อกี้โอ้ยโหเอา
ทักทำไมวะ
โอ้โห
ตรงๆนะผลไอมอนนั่นกูไม่ได้ให้มันเลยเกียร์ที่ไหน
ทำไมอะ
ให้ทายมอนพี่ slow กี่วิ
ชีวิต
พี่ slow 12 วิอ่ะโดน1ทีอ่ะ
ใช่เหรอ
ไอ้เชี่ยคือกูอยู่นิ่งๆเลยไม่ต้องขยับอ่ะ พูดง่ายๆมันจะโดนท่ามอนได้คือจบเกมครับ GG well play ครับ นะฮะ
โอ้โหพี่ให้เลือกผลผิดแล้วล่ะ
กูเพิ่งรู้ตัวเนี่ยนี่ไงพี่ทู
โดนเลย
พี่ทูพี่ทูโอ้ยพี่ทูพี่ทู
โอ้
กูกลัวมากเลยกูกลัวเสียงไอ้ผลปีศาจของไอ้มอนมากเลยเนี่ย
โอ้อะ
<laughs>
โล
มอน
เฮ้ย
ไปโหดมาก
มอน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 ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยตก
ไปไปไปโอ้โห กระตุกกระตุกกระตุก
แหลกเลยทีเดียว
โอ้ยกระตุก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 
อุ้ยกระตุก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 
เอ้ยตอนคืนตอนคืนตอนคืน
กระตุกกระตุก ตอนคืนตอนคืนเช้าเช้าเช้าเร็วเช้าเร็ว
เออ
ตุกตุก อย่าเพิ่งขุดตอนนี้นะกันไม่ได้
ไทม์เซตดิ
เออไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่หายละหายละหายละ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โอเค
เฮ้ยพี่ทูช่วยผมหน่อยพี่ทูช่วยผมหน่อย
เฮ้ย บล็อกมันหายอ่ะ
กลับเราขึ้นมาแล้วอยู่ไหนวะ
ไม่พี่ทูผมออกไม่ได้ผมพิศาจไง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เฟิร์สมันขุดบล็อกบ้านไม่
ผมโดนน้ำ
กูไปแล้วบายกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้ พี่เฟิร์สมันขุดบ้านไม่ได้พี่ พี่เฟิร์สมันขุด
กูไปแล้วกูไปแล้วไปไอ้เหี้ย
บ้านไม่ได้พี่เอ้ามันติด slow บ้าน
เยี่ย
สโลทำไม
โอ้ย
ไอ้ห่า
พี่เฟิร์สมันขุดกำแพงบ้านไม่ได้นะพี่นะ
เยี่ยถึงกับเดินไม่ได้เลยอะ
เอาข้างบนหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่เฟิร์สขอขุดกำแพงบ้านไป
ถึงกับเดินไม่ได้เลยทีเดียว
ใช่เดินไม่ได้เลยอ่ะ รู้สึกไปวางใหม่ก่อนนะ พี่เฟิร์สแม่งจอมแอมแปะว่ะ
อะไรวะ
แอมแปะแอมแปะ
แอมแปะพี่แอมแปะเดี๋ยววางเองวางเองเนี่ยแม่งบ้านเป็นรูได้ไงกูงง
คืออะไรวะ
เออผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
มากเลย แม่งเอ้ย
ขอบคุณครับ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่เริ่ม
กูอีกแล้ว
สโล12 วิไปดิ
กูเดินไม่ได้เลย
12 วิไปดิ 2 วิไปดิมีธนูอยู่อะไรอ่ะมีธนูอยู่ยังไง
โอ้ยโอ้ย
มันติดวิกเน็ตด้วยนะ
ยังไง ใช่ครับติดสถานะแบบโคตรร้ายมากครับเวลาโดนท่ายมอนเนี่ย โอเค
เชี่ยโคตรโหดเลย
มันติดทุกคนเลยอ่ะ
ใช่โอ้ยมาแล้วมาแล้วอ๋อ
สเกลเลตัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เอามาหนึ่งอันเอามาหนึ่งอัน
เออมันคือโคตรเกรียนอ่ะ
วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว
ไอ้ผลปีศาจเด็กซวย
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สผมรอดแล้วผมรอดพี่เฟิร์สแล้ว
พี่ทูพี่ทูพี่ทู
อ้าวเหี้ยกูก็ว่าแล้วใคร
อะไรนะ
พี่หาแล้วพี่เฟิร์สผมรอดแล้ว
ยิง
ได้ครบทุกอย่าง ได้ครบยังได้ครบยัง
เหลือสองอัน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 
โคเวอร์
นี่ไงพี่เฟิร์สนี่ไงพี่เฟิร์สนี่ไงพี่เฟิร์ส
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เรื่องยิงธนูเนี่ยผมเก่ง
เหลือสองอันพี่เฟิร์สเหลือสองอัน
โอ้โห
โอ้
ไม่มีธนู
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
ยิงไม่โดนปะ
ฟินล็อก
อ๋อกันอยู่กันอยู่ กินไว้ก่อนครับเหลือ 2 อันครับเราต้องคุ้มกัน2อันครับผมนะฮะ
สองอันพี่เฟิร์สเหลือสองอัน โอ้
พี่เฟิร์สโอ้ยโอ้โหเจ็บว่ะเจ็บว่ะพี่เฟิร์สนี่ บาสุก้ายางยืดปิ้ว
ชิบหาย
อะไร
เอาพี่โจ
บาสุก้ายางยืดปิ้ว
โดนสโลเนี่ย โคตรเซ็งเลย
โคตร slow อ่ะนี่ไง
โอ้ย
พี่เฟิร์สจะมาแอมแปะอีกไหมพี่ผมรู้
โอเค
อะ
พี่แม่งแอมแปะ <laughs> ตาย
เวน
มือบาสุก้ายางยืด
อ้ายะ
อะไรบาลูก้าอะไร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 
โอ้ กูไม่ใช้ปืนไล่ยิงเลยครับ ที่ผ่านแล้วชุดจะพังพี่ทูบาสุก้ายางยืด
มันเข้าไหมเนี่ย
ยิงและยิงยิงอย่างเดียว
เข้าไหมพี่มันเข้าไหมพี่
เข้าเว้ยเฮ้ย
บาสุก้าอ๋อ ไอ้มอนมึงพลาดแล้วพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว
โอ้ยไปชิบไปชิบไป กระปิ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 
แบบ
โอ้ยชิบหายแล้วพี่ทู
ลาก้อย
พี่ทูไม่ดอกพี่ทูต้องตายพี่ทูต้องตายโอ้ยโดนยิงมันไปฆ่าพี่ทูก่อน
ปะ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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แล้วทีนี้เอาเพชรไว้ไหนวะ
เอาเพชรเอาเพชร
มอน มอนมอนมอน
ไว้ในกล่องอะ
มอน มอนมอนไม่หรอกมอนอย่าหวัง
ฆ่าตัวตายแป๊บ
อะไรพี่
อะไรมอนอะไรมอน โอ้ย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 นี่ไงโอ้ย
รีเลือดมาใหม่แล้วกะเพรามึงโดนแน่
อะไรนะพี่โอ้ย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 
เออ
มันฉลาดโอ้แล้ว
เอ้ย ไปพี่ไปไปไปแล้วพี่เฟิร์ส
ลุ่มลุ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี
วิ่ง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 ้วิ่ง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 เลยวิ่งเลย
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
ตายใช่ไหม
อย่าตีผมอย่าตีผม
เมื่อกี้พี่ทูตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่
พี่ทูตายป่ะเมื่อกี้พี่ทูไม่ตายนี่
ซ้อน
ไม่เมื่อกี้ล่วงตกตึกเฉยๆกูรีเลือด
อ๋อเรื่อง
เรียบร้อย
อ๋อถ้าตายก็ต้องเหลืออีกบล็อกหนึ่ง
ตกตึก อ๋อถ้าเกิดพี่ทูตายก่อนเนาะพี่ทูเอาของมาใส่กล่องไงก่อนตายหรือว่าตายก่อน
เอามาวางก่อนแล้วค่อยตาย
โอเคงั้นแปลว่าครบแล้ว
อ๋องั้นก็จบเกม
จีจี
ตอนนี้ครบแล้วนะครับ
GG well play นี่ไงเดี๋ยวขอลองใช้ท่าใหญ่
จีจีเวลเพย์
อ้า โหเกียร์3 แรงมากครับ
โอเค เรียบร้อย
คือพี่แบบมีท่าแรงๆเนี่ยพี่ไม่ใช้เว้ยพี่ลอง
สำเร็จแล้ว
ไม่
ไม่
คือมันจะ cooldown นานเข้าใจอารมณ์ปะ
โกมุโกมุโนมิ
มัน cooldown นานมากไงแล้วพอใช้ปุ๊บแบบมันก็จะติดสถานะ slow เหมือนกัน
นี่โอเคเรียบร้อยเราได้มาแล้ว
ไม่เชื่อ เดี๋ยวพี่ลองไปหา
กูขอ
เดี๋ยวพี่ลองไปใช้ท่าแรงใส่มอนนะ เดี๋ยวดู
นี่ได้มาแล้ว
ใช้ใครดี
2 3
เนี่ยพี่เฟิร์สผมลองใช้กับพี่เฟิร์สนะพี่
4 และ 5แล้วไง
เนี่ย
ก็ไม่แรง
พี่
ใช้ไงวะ
แรงไหมพี่โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
มันใช้ยังไงวะ
โอ๊ย ไม่ตีเฟิร์สไม่ได้โอ๊ยไอ
XCVB
เออ
วู้
โธ่
ใช่เ
เป็นไงครับ
แค่นี้แหละ
ป็น mod ที่น่า
จบ
โอเค
สนใจคือเดี๋ยวขอลองใช้ท่าสุดท้ายหน่อยดิ อ๋อที่ใช้ไม่ได้เพราะผลปีศาจหมดโอ๊ย
ฮีเคน
โอ้โหไอเชี่ย bandit แม่งก็เกิดในบ้านกูเลยเอามอนว่าไงเด
ว่าไงพี่
มอนไหนพี่ลองใช้ท่าสุดท้ายใส่มอนหน่อยดิ
ท่าอะไร
เออไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
ฆ่าเราฆ่า bandit ฆ่า bandit ฆ่า bandit โอ้โหไม่เพียบไม่เพียบอุ้ยกูตีแรงอุ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยเป็นลังเป็นลังเป็นลัง
ผลปีศาจกูหมดเลย
โอ้ นี่มาเป็นลังเลยอะ
นี่ครับคือใช้ท่าแรงไปมันก็ไม่ตายนะฮะ
ฮีกัน
ผมเลยคิดว่าผมใช้ท่าเบาๆแล้วก็ตอดไปเรื่อยๆน่าจะ work กว่านะครับ โอ้ยชิบมึงจะแรงไปไหนวะ
รู้สึกเหมือนมีระเบิดด้วยว่ะ
โอ้ย โอ้ย
โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องจบไปที่ก่อนนะครับผมขอบคุณดูมากเลยนะครับ
ครับผม
กด
โอเค
ครับผม
กดกดกดท่ากดท่า
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมโอเคครับ
ครับผม
สวัสดีครับบ๊าย
ซีเกน
มึงโดน
บาย
แล้วเจอกันครับ
อะไรตีวะเนี่ยไอ้สัส
บาย
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบายครับ
อะไรพี่
บาย
ผมแล้วเจอกัน
โอเคเจอกันครับ
กดไลค์กดแชร์คลิปกูด้วยขอบคุณครับ
ครับผม
<laughs>
กำ